ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนุกูล ชิ้นฟักจากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับ สำหรับงานวิจัยที่เราดำเนินการ เราเริ่มตั้งแต่การปลูกป่า ชายเลนนะครับนะฮะเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาแบบประชารัฐ โดยเริ่มที่ ตำบล ชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะฮะแล้วก็เราได้มีการ อนุรักษ์และฟื้นฟูในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับโดยมี การร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะฮะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับโรงเรียนชะแล้นิมิตวิทยา โรงเรียนวัดชะแล้นะฮะ จนเป็นผลสำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยชุมชนตำบลชะแล้ชันโรงอุง สร้างอาหารปลอดภัยในพื้นที่ของตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา จากผลพวงดังกล่าวนะครับนะฮะ เราก็เลยมีการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยนะครับ ได้เรียนรู้นะฮะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้โดยการเลี้ยงชันโรงนะฮะ ที่ตำบลชะแล้จะเน้นไปในเรื่องของสายพันธุ์ขนเงินเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับนะฮะจากเดิมที่เราเลี้ยงหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยนะครับในหมู่สี่เราก็ขยายเลี้ยงจนครบทั้งหมดห้าหมู่ของตำบลชะแล้นะครับ ลำดับต่อมาเนี่ยนะครับนะเราก็มีการขยาย เครือข่ายไปยังในพื้นที่อำเภออื่นๆของจังหวัดสงขลาอีกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอำเภอ รัตภูมินะอำเภอบางกำอำเภอจะนะอำเภอเทพาหลายๆอำเภอนะฮะ กับวิสาหกิจ มากกว่าสิบวิสาหกิจชุมชนนะฮะโดยเน้นไปที่ ให้เกษตรกรเนี่ยเขาเลี้ยง ชันโรงนะฮะอย่างถูกหลัก นะครับนะฮะรวมถึงสิ่งที่เราต้องการมากๆก็คือให้เกษตรกรเนี่ยได้มี รายได้นะฮะจากการเลี้ยงชันโรงนะฮะแล้วก็เป็นอาชีพที่ เพิ่มพูนขึ้นมานะฮะจากเดิมที่เกษตรกรหลายคนเนี่ยเขาก็มีอาชีพหลักของเขาอยู่แล้วเช่นทำสวนยางพารา นะทำการประมงนะทำสวนผลไม้นะทำเกษตรวิถีต่างๆพวกนี้นะฮะแล้วก็ในขณะที่ เรานำชันโรงมาเลี้ยงเนี่ยนอกจาก เขามีรายได้จากการเก็บน้ำผึ้งชันโรงแล้วเนี่ยรวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากชันโรงต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ลิปสติกนะฮะมองอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะฮะชันโรงเนี่ยยังช่วย ไปผสมเกสรให้กับผลหมากรากไม้ที่เขาปลูกด้วยอย่างในพื้นที่ในวันนี้ที่เรามาเนี่ยที่ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเนี่ย รายล้อมไปด้วยภูเขาน้ำตกแล้วก็มีผลไม้นานาพันธุ์ที่เกษตรกรได้ปลูกไว้เช่นทุเรียนมังคุด ลองกองนะฮะแล้วก็ อาชีพหลักในตรงนี้ก็คือจะเป็นยางพาราที่เป็นส่วนใหญ่นะครับนะเป้าหมายของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับเราจะพัฒนาในเรื่องของ องค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยให้กับเกษตรกรในส่วนอื่นๆที่เขามีความต้องการนะอย่างตอนนี้เราก็ขยายไปที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชและเรากำลังจะขยายต่อไปอีกที่ อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับนะแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยตอนนี้เราก็ได้มีความสัมพันธ์อันดีกับทางกลุ่มเลี้ยงชันโรงภาคใต้ตอนล่างนะฮะอย่างเช่นบางดินที่ ที่อำเภอยี่งอนะฮะจังหวัด นราธิวาสนะครับนะเราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เราเองเนี่ยก็ต้องเพิ่มพูนหาความรู้นะฮะเพื่อที่จะเป็นนักวิชาการที่จะส่งต่อให้กับชุมชนต่อไปครับ
ครับผมผมนายวิสุทธิ์สุวรรณเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงชันโรงบ้านคลองต่อ ทางกลุ่มก็ดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมการเลี้ยงชันโรงเพราะในในกลุ่มเนี่ยก็มีความพร้อมทุกๆด้านในเรื่องของการ เป็นศูนย์เรียนรู้ผลิตอุปกรณ์การเลี้ยงต่างๆ แล้วก็ มี การส่งเสริมเรื่องการเลี้ยงเรื่องการศึกษาดูงานที่นี่มีความพร้อมทุกอย่างครับผมแล้วก็ตอนนี้ในกลุ่มก็มีสมาชิกประมาณสัก ยี่สิบสี่คน แล้วก็รวมทั้ง มีเครือข่ายอยู่ทั่วทั้งอำเภอแล้วก็ต่างจังหวัดครับผม
จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงผึ้งชันโรงคืออะไรคะ
อ่าครับที่จริง มันเป็นแมลงที่มีอยู่ในหมู่บ้านแต่คนไม่ได้เห็นค่าของมันเนี่ยฉีดยามันตายบ้างเผาทิ้งไปบ้างพวกผมก็เลยคิดว่าเออมันเป็นแมลงที่สามารถให้ประโยชน์ได้ก็เลยตั้งแต่ก่อนปีห้าสิบก็เลยลองเอามาเลี้ยงดู ปรากฏว่าปีแรกเนี่ยโอเราได้ประโยชน์จากมันเยอะมากเก็บน้ำหวานได้เยอะแล้วก็มันก็เป็นแมลงตัวเก่งในการผสมเกสรด้วยก็เริ่มพัฒนาตั้งแต่นั้นมาครับผม ทางมหาวิทยาลัยก็มาช่วยเรื่องของงานวิชาการแล้วก็ด้านวิจัยด้านของคุณภาพน้ำผึ้ง หรือว่าเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็ กำลังกำลังดำเนินการกันอยู่ แล้วก็เราก็ได้รู้ลึกถึง เรื่องของวิชาการต่างๆไม่ว่าเป็นสรรพคุณต่างๆที่มีน้ำผึ้งมีสารอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้มหาวิทยาลัยช่วยได้เยอะมากครับผม